โอ้ท่านญาติอยู่ไหมเนาะเนาะ
อ๋อครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่าน
อะไร
วันนี้มาวันนี้มาเยี่ยมวันเกิดครับผมเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
ครับผมไม่เห็นเลยแหละไม่เซอร์ไพรส์แล้ว
พี่เฮงมา
โอ้สวัสดีครับ
วันนี้จะ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
อาจารย์อยู่ไหน
นี่นี่
นี่นี่ผมได้อันนี้มามันแก้วมามันแก้วมันแก้ว
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ เดี๋ยวแต่ก่อนก่อนจะไม่เจ้าของวันเกิดผมขอชิมก่อนได้ไหม โอเคผ่านผ่านผ่านเจ้าของวันเกิดได้อยู่
ไหนแก
ท่านญาติโอ้
เดี๋ยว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 
อะไรครับ
ชิมก่อนชิมก่อนชิมก่อน
ตอนนี้ของวันเกิดบ่าวเฮงบอก
เออเขาเกิดชิมก่อนว่าอร่อยไหม ต้องจะชิมก่อนว่าอร่อยไหม
โอ้พอผ่านไม่ผ่านเดี๋ยววางยาหรือเปล่าวะ
เดี๋ยว
ไหนชิมมาหน่อยนะ
เออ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 
ครับ วันนี้มาเยี่ยมนี่ โอ้ทำอะไรอยู่สวัสดีครับ
ข้าวไก่
ทำอะไรทำอะไร
ข้าวไก่เอาข้าวไหม
ไม่เอา
อะไร กินอะไร
ผมมาเยี่ยมวันเกิดครับ
สวัสดีครับ
ผมมาเยี่ยมวันเกิดโอ้ยมามาวันเกิดท่าน
วันเกิด
มาเยี่ยมวันเกิดเหรอ
อวยพรวันเกิด
เดี๋ยว โอ้โห
นี่
ได้มา
เกิด
เล่นอย่างนี้เลย
อันนี้เบาเฮงเบาเฮงเบาเฮง
เขาเด็กเขาบอกเอง
ของชำร่วยผมเลย
อันนี้ครับผม
ครับ
ครับผมวันนี้ก็ วันเกิดนี้ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงขอให้มีความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน มีกิ๊กก็ก็ขออย่าให้มีน้อย ให้มีเยอะๆโอ้ยอย่ามีเลยดีกว่า ขอให้เจริญรุ่งเรืองครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ
เพลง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 
อันนี้ของบอกอันนี้ว่ากันก็ได้
นี่อะไรข้าวตากบ่
เฮ้ยผมจิ้มแล้วผมจิ้มแล้วผมจิ้มแล้วตอนหนึ่งผมขอจิ้มอีกตอนหนึ่ง
เพลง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 
ครับอ้าวมื้อนี้ของขวัญจากเบาแห้งเด้อครับ
เมื่อกี้ไม่ได้ปิดอย่างนี้นี่
สิบแล้ว
เห็นเคี้ยวเห็นเคี้ยวอะไรมากู
อ้าวเอาไปเด้อสีสีมือนี่มือสันวันดี
สีอีกได้สีอีก
วันที่เจ้าออกมาดูโลก โลกนั้นขอให้เจ้าลำในด้วยให้อยู่ดีมีแห้ง ธุรกิจการงานให้ลำให้รวยเก่านาสาธุอมเพียง
โอ้ย
แซ่บๆเอาชิมเลยชิมเลย
ชิมเลยเอาอะไรมาป้อนผมจุงหนัง
มันแก้วครับมัน
ไม่ผมอยากเกิดทุกวันนะเนี่ย เกิดมาไม่แต่คนอะไรมาให้มันเต็มไปหมดเออ
อันนี้ก็โอ้ชิมก่อน
แซ่บครับ วันเกิดนี้ก็มีความสุขนะครับ ผมก็ได้มาดูสวนท่านด้วย วันนี้มีปาร์ตี้อะไรครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมหาของชำร่วยให้ก่อน
อืม
ของชำร่วย
มีไหมมี
เดี๋ยวผมหาดูก่อน
เอ้า พ่อไก่ชนบอก พ่อไก่ชน
อ่านั้นมันราคามันน้อยไป
อย่าบอกนะว่าหมากฝรั่ง
ให้สูงกว่านั้นอีกให้ของที่มี
หมากฝรั่งนะ
ให้ของที่มีราคาสูงกว่านั้นอีก
ราคาสูง ปีกล้วย ฮะ
บวบ
บวบ
บวบดูสูงไงก็มีราคาสูงอยู่สูง
ใจผมว่ายังไง ใจผมว่ายังไงนู่นนู่นบวบ
เฮ้ย
ท่านบอกว่าจะให้
โอ้อันนี้ก็โอเคโอ้
เห็นผมดำขนาดนั้นบ่
ครับโอ้
ให้ผมมาไปขัดไปนี่บ่
มาครับโอ้ครับครับ
เขาเห็นพี่เบาเฮงเขาเอาพึ่งกันไงเอาพึ่งเอามิ่งไง เอาไปจุดควัน
มันมันมีประโยชน์หลายอย่างนะท่านนะไอ้เปลือกเราออกนี่
เอออันนี้พันอะไรครับนี่พันอะไรครับ
พันยาว
เม็ดก็ปลูกได้นะนี่
เม็ดบุกได้
ที่ให้ไม่ใช่อะไรว่าเอาไปปลูกมีเม็ดอยู่
ยาวในยาวจริงๆท่าน
ข้าง พันยาว
ไหนเม็ดมันเหรอไก่กินหมดแล้วมั้งนี่ผมว่านี่
ไก่กินอีกไม่อันนี้ผมหลอกแต่ให้เม็ดนี้
อ๋อ
มีประโยชน์ได้
ให้ไปปลูกด้วยกันนะ
ให้ไปปลูกด้วยกัน
พอเปลือกเขานี่ก็เอาเป็นทุยไข่ได้ตัวนี้
ทุย
มีประโยชน์
ไข่
ทุยไข่
ขี้ไข่นี่ภาษาไทยเขาเรียกว่าอีหยังครับ
ขี้ไข่
ขี้ไข่
ขี้ใครล่ะใครล่ะ
ขี้ของใคร
ไม่ใช่ขี้ผมนะ
เม็ดมันเขาไปปลูกได้นะปลูกว่ามันก็มีประโยชน์ดีนะ
ผมถูจนไหมอ่ะ
นี่ถ้าถ้าในผมนี่วิธีนี่ผมจะทำนี่เลย
ผมถูจนไหมแล้ว
นี่
ท่านมันสากไอ้เขา
เอานี่ยังไงท่านจะไปที่ไหนครับผม
ไม่ยังมีเหลืออีกทั้งนี้มีนิดนึง
ของฝากเหรอ
ของฝากของฝาก
ไม่ให้นั่งพักผ่อนเลยเนาะมาเลยได้ของฝากกันเนาะ
จะนั่งพักทำไม เวลามีน้อย
วัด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 ก้า
อ่าไม่ฝากหรอกอยากอ่อนอยู่ ไอ้
มาทำไมนี่
มีสุกอยู่มีสุก
ดูลูกสุกอยู่ด้วย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเก็บหรือเก็บเลยปะ
เอาเก็บตอนตอนเลิกงานก็ได้ไหมเอาเก็บเลยเก็บเลยดีกว่า
ทำงานตอนไหน
ด้วยเดินไปเลย วันนี้
หรือว่า นุ้ยดู
เอาไว้หล่น
หล่นไหน
หล่นตรงไหนจะเก็บเลย
ดูเขาเก็บ
ไม่ได้เก็บมะละกอนะ
จบ
อยู่นี่บอกว่ากระดุยหล่นเนาะ
ไอ้เอ้ของเยอะแยะเต็มสวน
เดี๋ยววันนี้มาคุ้มมากเลยครับผม
เดี๋ยวค่อยเก็บ
ผมว่าคุ้มมากเลยครับผมอุทยานบ้านสวนบอกว่ากระนุยหล่นแต่ผมได้มะละกอ โอเคครับผมชอบมากครับ
โอเคครับเนาะ
วันนี้ก็ไปนั่งเลยเนาะ
ครับก็ขอบคุณครับที่เพื่อนๆ
ผมไปนั่งพักผ่อนก่อนนะครับ
อวยพรกันแล้วก็
โอเคครับ
สนุกสนานอย่างนี้แหละเดี๋ยวกลับไปก็เก็บข้าวของติดไม้ติดมือไปแล้วก็ไว้เงินให้ผมสักร้อยสองร้อยใช้แล้วกัน
ข้ามะละกอเนาะ
ข้ามะละกอ โอเคครับผมอาจารย์สวนแล้วก็เกษตร
สวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อครับผมกราบเชิญครับผม
ครับผม
กราบ
สวัสดีครับ
อำเภอมีมารยาทครับผมต้องขอฝากนะกราบกราบแล้วก่อนครับกราบก่อนกราบก่อนแล้วก็ค่อยเชิงทีหลังเว้ยเชิงทีหลัง
เชิงเชิง
ครับผม
อย่าลืมสับตะไคร้ครับเอ้ย